วันนี้ก่อนจะว่ายน้ำค่ะ ขาดไม่ได้เลยกับตัวนี้เลยแป้ง ยกให้เลยกับ That's Girl ตัวนี้ CC Body ตัวนี้ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ทาแล้วไม่วอก แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็วิตามิน B3 ด้วย ตัวนี้บอกได้เลยว่า เนื้อครีม นะคะ หอมมาก นี่เลย เดี๋ยวทาให้ดูนะ ตัวนี้ไม่ติดเบาะด้วย แล้วก็ไม่ติดขนด้วยนะคะ เพราะว่าแป้งใช้มาแล้ว ทดสอบมาแล้ว เดี๋ยวลองลงน้ำให้ดูว่ามัน เขาเรียกอะไรกันน้ำด้วยอ่ะ ขาวปะ เดี๋ยวลองลงน้ำให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะตามมา นี่เลยดู กันน้ำด้วย ไปเล่นน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบาย